สวัสดีครับ วันนี้ได้พระชัยวัฒน์ องค์น้อยนะครับ เป็นหลวงพ่อเปลี่ยน วัดบึง อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ หลวงพ่อเปลี่ยนนะครับ ท่านเป็นพี่ชายของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ สร้างเมื่อ 2482 โดยใช้โลหะ ที่มีอยู่ในวัดกับที่ โยมเอามาให้นะครับ ท่าน เผาเองเททองเองนะครับปลุกเสกเอง โดยไม่ได้ ให้พระองค์อื่นมาปลุกเสกนะครับ ในสงครามช่วงนั้นสงคราม 2485 อินโดจีนเนาะ ก็มีทหาร มาขอไว้บูชานะครับ ท่านก็แจกไปจนหมด ท่านมรณภาพ เมื่อปี 2518 92 อายุ 92 70 พรรษานะครับ เป็นพระเนื้อทองผสม หล่อโบราณนะครับ พิมพ์หล่อประกบ ครับเนื้อหาสวยมากครับ